สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเก็บแผนที่มิบุนะครับผมบริเวณนี้นะจุดแรกธงดาบอำพรางที่วัดมิบุนี่ อยู่ตรงนี้เลยเก็บได้เลยมันมาตามเนื้อเรื่องมันคุณผู้ชม แล้วก็จะมีจุดสังเกต วัดมิบุ วัดพุทธนิกาย ริสึในย่านมิบุเมืองเกียวโตสถานที่สักการะพระจิโชที่มีชื่อเสียงมานานในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่สิบเอ็ดจักรพรรดิดิชิราคาวะก็ได้พระราชทานชื่อว่าวัดจิโช ในปี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ วัดได้จัดแสดงละครประกอบการเทศนาของพระชั้นผู้ใหญ่ซึ่งในปัจจุบันเป็นที่รู้จักในชื่อมิบุเคียวเกน เป็นวัดที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะแล้วก็ เป็นฐานทัพของ ชินเซนกุมิด้วย ต่อไป ธงดาบอำพรางมีหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ เขตความสงบกัน อืมติดอ่ะ มีทั้งหมดสี่ตัวไม่น่ายากคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะเป็นสัตว์ทั้งหมดแล้วป่าวะไม่วะ เฮ้ย เป็นสัตว์ทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย ดูจากทรงแล้ว มีคนด้วย เฮ้ยไม่โดนลุกขึ้นมาก่อน อุ้ย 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 ตายนะคุณผู้ชมผมบอกให้โอ้โหเกมนี้เก่ง ร่วงไปหนึ่งแล้ว น่าจะอยู่ในบ้านคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมเจอธงสีขาวอ่ะรีบเข้าไปทำนะผมแนะนำ เพราะว่ามันจะทำให้เรา สร้างความสัมพันธ์ในแมป มาก เรียบร้อย ไปดูจุดต่อไปกันครับ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งศาลเจ้าแล้วก็น้องแมวนะคุณผู้ชมอยู่ใกล้กันเลยแมวเป็นแมวสามสีนะครับ เก็บศาลเจ้าไปก่อนก็ได้แล้วค่อยวนมาเก็บแมวนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงเนี้ยเวลาทางที่เราเข้ามาเนี่ย ศัตรูค่อนข้างเยอะนะมีทั้งสัตว์หมาป่าทั้ง หมูป่าเยอะแยะเต็มไปหมด แมวมันเฝ้านี้เลยว่ะ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้มันหลับดู โอเคหลับแล้ว โอเคหลับเสร็จ จับให้เรียบร้อย จับเสร็จก็อธิษฐานต่อเลย จุดต่อไปจะเป็นหีบสมบัติคุณผู้ชม ทางไปเนี่ยถ้าไปแบบง่ายๆเนี่ยคุณผู้ชมให้คุณผู้ชม วาร์ปมาที่ธงดาบอำพรางตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งย้อนไป วิ่งย้อนไปทางนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมี บ้านอยู่ตรงนี้เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะมีพวกชินเซนกุมิอยู่ด้วยนะเคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปเปิดหีบ และอีกจุดจะเป็นน้องแมวนะครับอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม วิ่งมาขึ้นหลังคา แล้วก็นี่ไอตัวเล็กอยู่นี่ จับเล่นให้เรียบร้อย จบแล้วนะครับสำหรับมิบุ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย